สวยและรวยมากเปิดหกดาราสาวคนดังที่จริงแล้วฉันคือประธานบริษัท โดยพวกเธอเหล่านั้นแม้งานในวงการบันเทิงจะล้นมือขนาดไหนก็ยังมีธุรกิจที่เป็นของตัวเอง กับธุรกิจสุดปังที่ทำให้รวยกันเป็นอย่างมากจะมีใครบ้างไปดูกันเลยจ้า อันดับที่ หก เอมมี่กลิ่นประทุม ดาราสาวที่แม้ในช่วงนี้จะไม่ค่อยได้ออกมารับงานเหมือนเมื่อก่อน แต่เห็นแบบนี้เธอก็รวยไม่ใช่เล่น พอได้หันมาทำธุรกิจของตัวเอง เลยได้มีการทำธุรกิจขนมเปิดร้านออนไลน์ ส่งตรงเบเกอรี่สดใหม่จากเตาทุกวัน ภายใต้ชื่อแบรนด์ Only Amy ถึงแม้ธุรกิจนี้จะเป็นธุรกิจที่มีคู่แข่งเยอะเป็นอย่างมาก แต่กลับกลายเป็นว่าธุรกิจของเธอนั้นก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า มีออเดอร์เข้ามาทุกวัน เรียกได้ว่าคิวแน่นอย่างสุดๆ เหนือขั้นไปกว่านั้นคือการที่เธอไม่มีหน้าร้านขายทางออนไลน์เพียงอย่างเดียว เรียกได้ว่าปังเป็นอย่างมากเลยจริงๆ อันดับที่ ห้า สิริต้าเจนเซ่น อีกหนึ่งคุณแม่นักธุรกิจชื่อดัง ที่ผันตัวเองมาเป็นเจ้าของสปาไทยแบรนด์ออร์กานิก้า ที่เธอนั้นบอกว่าทุ่มเทกับสิ่งนี้เป็นอย่างมาก ลงทุนไปกว่า แปด หลัก โดยธุรกิจนี้เกิดจากการที่เธอหลงใหลในกลิ่นหอมมาตั้งแต่เด็กๆ พอเริ่มโตขึ้นก็เริ่มศึกษาศาสตร์การเดินทางผ่านกลิ่นหอมในรูปแบบของสปา โดยเธอยังได้บอกอีกด้วยว่าได้ใช้เวลาในการศึกษาและพัฒนาการผลิตมานานถึง สิบ ปี ซึ่งทีมงานที่มาวิจัยนั้นลีต้าก็จ้างมาเอง เป็นอีกหนึ่งสาวที่ประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจไม่แพ้ใครเลยจริงๆ อันดับที่ สี่ ขวัญอุสามณี นางเอกสาวสายฝอที่เห็นงานในวงการบันเทิงจะล้นมือมากขนาดไหน เห็นแบบนี้เธอก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นประธานบริษัทเลยก็ว่าได้ พอเจ้าตัวมีธุรกิจมากมายอยู่ในมือ ไม่ว่าจะเป็นร้านน้ำแข็งใส เครื่องสำอาง อาหารเสริม ที่เจ้าตัวมักจะออกมารีวิวผ่านทางอินสตาแกรมให้ได้เห็นกันอยู่บ่อยๆ เท่านั้นไม่พอเธอก็ได้แจ้งเกิดในช่วงโควิดที่ผ่านมาอีกด้วย พอได้หันมาจับธุรกิจที่มีชื่อว่า Security and Cleaning Service Thailand เป็นบริษัทเปิดให้บริการแบบครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านทำความสะอาด พนักงานดูแลรักษาความปลอดภัย พนักงานขับรถ และยังได้เปิดให้บริการรับฉีดยาพ่นฆ่าเชื้อโรคอีกด้วย ไม่แปลกใจเลยจริงๆว่าทำไมถึงได้เป็นขวัญใจแฟนๆจนถึงทุกวันนี้นั่นเอง อันดับที่ สาม โอปอล ปณิสรา สาวเก่งมากความสามารถที่แม้เธอนั้นจะทำหน้าที่คุณแม่ไม่เคยขาดตกบกพร่องแล้ว ก็ยังทำหน้าที่ในงานวงการบันเทิงไปอีกด้วย อีกทั้งเจ้าตัวยังได้มีธุรกิจอย่างบริษัทนางแมวป่า บริษัทเอเจนซี่และโปรดักชั่นเฮาส์ รวมถึง organizer ต่างๆ แบบครบวงจร อีกทั้งยังได้ทำธุรกิจโอกาแฟที่เจ้าตัวนั้นเปิดมาแล้วถึง เจ็ด สาขาด้วยกัน และยังได้มีการทำสบู่ในแบรนด์ของตัวเองอีกด้วย ด้วยพลังแห่งการตลาดทำให้ขายดีจนหมดภายในหนึ่งสัปดาห์ และยังได้รับรางวัลต่างๆอีกมากมายเกี่ยวกับธุรกิจของเจ้าตัว เรียกได้ว่าเธอนั้นเป็นเจ้าของบริษัทที่น่าจับตามองมากเลยจริงๆ อันดับที่ สอง แอนทองประสม สาวเก่งรอบด้านที่เป็นขวัญใจของใครหลายๆคนสำหรับนางเอกสาวแอนทองประสม ที่เธอนั้นโลดแล่นในวงการบันเทิงมานานแสนนาน ตั้งแต่เจ้าตัวยังเด็กๆ จนได้รับฉายาว่าเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย นอกจากงานเบื้องหน้าแล้วเจ้าตัวก็ได้หันมาทำงานเบื้องหลังบ้าง ด้วยการเป็นผู้จัดละครชื่อดัง ที่มีบริษัทเป็นของตัวเองอย่างทองเอนเตอร์เทนเมนต์ที่ได้สร้างละครมากมายหลายเรื่องจนทำให้ฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมือง และยังได้ติดชาร์ตอีกมากมาย อีกทั้งเจ้าตัวยังมีธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ได้สร้างอพาร์ตเมนต์สุดหรูสไตล์โมเดิร์นย่านพัฒนาการ ซึ่งเป็นธุรกิจที่ทำร่วมกับหวานใจอย่างหนุ่มเอธินพันธ์เรียกได้ว่าหรูหรากันมากเลยจริงๆ อันดับที่หนึ่ง นุ่นวรนุช ปิดท้ายกันด้วยนางเอกสาวคนนี้ที่พลาดไม่ได้อย่างแน่นอน จนเธอนั้นได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสาวนักธุรกิจมือทองไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย ที่แม้เธอนั้นจะเป็นนางเอกดาวค้างฟ้าอันดับต้นๆของประเทศไทยแล้ว เธอก็ยังเป็นอีกหนึ่งสาวที่ประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนสอนนาฏศิลป์ ร้านอาหารต่างๆ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ธุรกิจคอนโดมิเนียม ธุรกิจสุขาเคลื่อนที่ ธุรกิจร้านชุดแต่งงาน และอื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียว ที่เรียกได้ว่ารายได้นั้นเป็นกอบเป็นกำกันอย่างมาก อีกทั้งยังได้เป็นถึงไฮโซตระกูลพันล้านอีกด้วย ไม่แปลกใจเลยจริงๆ ว่าทำไมถึงได้ร่ำรวยกันขนาดนี้นั่นเอง